มรสุมรุมเร้าชีวิตแย่ เพียงอธิษฐานจิตกรวดน้ำขอขมากรรม สามสิบเอ็ด ภูมิตามนี้ พลิกชีวิตปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบุญนำพาชะตารุ่งเรือง ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่าง ที่เราตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกดวงใจ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราสร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ชะตาชีวิตก็จะค่อยๆผลิบานและรุ่งเรืองขึ้น ในช่องนี้ทุกท่านจะได้พบกับเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังแล้วสบายใจและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งข้อคิดจากพระธรรมคำสอน บทสวดมนต์เสริมสิริมงคล เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง เสริมโชคลาภ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังใจ ให้เราได้กลับมารู้จักความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาทางออกในชีวิต ต้องการแรงบันดาลใจ หรือแค่อยากพักใจจากโลกที่วุ่นวาย ที่นี่คือที่พักใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ความอิ่มบุญ และความหวังใหม่ในทุกวัน ขอให้ทุกการรับฟังในช่องนี้ เป็นเสมือนการจุดแสงบุญเล็กๆในหัวใจของเรา ที่จะค่อยๆส่องนำทางให้ชีวิตของทุกคน รุ่งเรือง มั่นคง และเฮงปังอย่างมีธรรมะ ขอให้บุญนำทางให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความสำเร็จ และชะตาชีวิตที่งดงามเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นั้น สืบเนื่องจากข่าวสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ ที่อยากให้ทุกท่านได้พึงระลึกถึงสัจธรรมของชีวิต ที่ยุติธรรมต่อทุกคนและเท่าเทียมกันเสมอ อันว่ากฎแห่งกรรมนั้นคือกฎธรรมชาติข้อหนึ่ง ที่ว่าด้วยการกระทำและผลแห่งการกระทำ กรรมใดใครก่อ ตนเองเท่านั้นที่จะได้รับผลของสิ่งที่กระทำนั้น จำไว้นะคะ กรรมดีกรรมชั่วลบล้างซึ่งกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าการทำกรรมดีจะลบล้างกรรมชั่วเก่าที่มีอยู่เดิมไม่ได้ แต่มีส่วนช่วยให้กรรมชั่วที่มีอยู่เดิมผ่อนหนักให้เบาลงได้ จึงอยากจะขอเผยแพร่คำอธิษฐานจิต และคำกรวดน้ำที่ดีและเหมาะสมต่อทุกดวงชะตา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้หมั่นสะสมบุญ หมั่นกระทำความดี ขออโหสิกรรมในขณะที่ยังมีโอกาส เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชีวิตนั้นพบกับความตกต่ำนั่นเองสำหรับคำอธิษฐานจิตในการทำบุญนั้น สามารถว่าตามดังนี้ อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยผลกรรมดีที่ได้ทำไว้ มีการไหว้พระ สวดมนต์ เจริญสติภาวนา หรือระบุการทำกรรมดีๆ ที่ได้ทำไว้ก็ได้นะคะ ครั้งนี้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน และหากเคยมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุล ให้ท่านพูดชื่อเดิมแต่กำเนิดก่อน ส่วนกรณีที่เคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลมากกว่าหนึ่งครั้ง ให้ระบุเพียงชื่อแรกชื่อเดียว แล้วจึงกล่าวชื่อนามสกุลปัจจุบันของท่านไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้กล่าวต่อไปว่า ขอตั้งจิตอธิษฐาน หากการใดข้าพเจ้ายังเวียนว่ายในวัฏสงสาร ขอให้ผ่านพบแต่พระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ไร้ความขัดสน ดลจิตให้ทำแต่กรรมดี ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลให้ตรงนี้ ท่านสามารถอธิษฐานตามที่ท่านปรารถนาได้เลย ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลเลยนะคะ อย่างเช่นว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์สมบัติ มีความเจริญรุ่งเรืองในสัมมาอาชีพและปัจจัยสี่ณบัดนี้ หรือบางท่านก็ปรารถนาว่า ขอให้มีวาจาเป็นทิพย์ สื่อสารตกลงการค้าการขายสำเร็จผลโดยง่ายณบัดนี้ หรือบางท่านก็ปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้บุตรธิดาเป็นอภิชาตบุตรณบัดนี้ หรือบางท่านปรารถนาว่า ขอให้ทุกคนที่เห็นข้าพเจ้ามีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าเสมือนลูกหลานณบัดนี้ ท่านก็เลือกอธิษฐานข้อใดข้อหนึ่งได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูคำกล่าวในการกรวดน้ำแก่ดวงจิตที่เคยเบียดเบียนไว้ในทุกภพทุกชาติ หรือที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะ โดยให้ท่านว่าตามดังนี้ ขอบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระยายมราช ท่านท้าวเวสสุวรรณ พราหมณ์แม่ธรณี โปรดนำผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วทั้งหมด ด้วยทาน ศีล ภาวนา บุญกริยาวัตถุสิบประการในทุกภพทุกชาติ จนถึงชาติปัจจุบันนี้ ขอให้บุญทั้งหลายนี้ จงถึงแก่ดวงจิตของมนุษย์ อมนุษย์ใดๆที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนท่านทั้งหลายไว้ ทั้งทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทุกรูปนามขันธ์ เมื่อท่านได้รับ ขอให้ท่านมีร่างกายสมบูรณ์ ขอให้ท่านมีอาหารการกิน น้ำดื่มที่บริสุทธิ์ เสื้อผ้าอาภรณ์ภัณฑ์ เครื่องประดับกาย แสงสว่างกาย ที่อยู่อาศัย บ้านเรือน ปราสาท ยานพาหนะ ความสุขสบายทั้งปวง แล้วโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วย หากท่านสามารถกล่าวได้ดังนี้ กรรมและเวรก็จะเบาบางลง ตลอดจนหากสามารถนั่งสมาธิจิตสงบได้แม้เพียงชั่วครู่ ก็ย่อมบังเกิดผลมหาศาล การอุทิศบุญก็จะได้ผลไว และการกรวดน้ำนั้นต้องใช้เป็นน้ำเย็น หรือน้ำลอยดอกมะลิเจ็ดดอกที่โคนต้นไม้ใหญ่อีกทีนะคะ เพราะวิญญาณบางประเภทโมทนาบุญไม่ได้ถ้าไม่มีสื่อ จึงจำเป็นต้องกรวดน้ำให้จึงจะได้รับผลบุญเต็มที่ นักและนอกจากนี้ยังมีบทสวดขอขมากรรม สามสิบเอ็ด ภูมิ เพื่อการขอขมาโดยรวมครอบคลุมในกรรมใดๆ ที่เคยได้ทำไว้ แนะนำให้สวดเป็นประจำทุกครั้งเมื่อมีการทำบุญเช่นกันนะคะ โดยให้ว่าตามดังนี้ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใดที่เป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกาย วาจา ใจ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำด้วยจิตมนุษย์และอมนุษย์ ที่ได้เคยเบียดเบียนเจ้า การบัญชีจาตุโลกบาลทั้งสี่ มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินกระทำกรรมไว้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังกันก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าได้มีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยผ่าน ลุล่วงบ่วงมาร ในปัจจุบันกาลที่ไม่นานนี้เทอญ สาธุ เพียงสามบทสั้นๆนี้ หมั่นท่องให้ขึ้นใจกันนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ ขอขอบพระคุณที่ท่านติดตามรับชมรับฟัง บุญนำพาชะตารุ่งเรืองในครั้งนี้ ขอจงท่านมีความสุข สงบสุข ร่ำรวยเงินทอง รวยความสุข ตลอดปีและตลอดไป สาธุ